ตรียมตัวให้พร้อมเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย นักรบคลั่งหญิง เธอนั้นทั้งดุดัน และสวยสะกดทุกสายตา และยังพัวพันอยู่ในเรื่องราวความรัก แต่ก่อนเหยียบสนามรบเสียอีก นักสู้ผู้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความร้ายกาจจนยากจะลืมเลือน พร้อมเรื่องราวสุดเข้มข้นที่ดราม่าดูเดือดพอๆกับพลังของเธอ 24 เมษายนนี้ อาอูจะพาเธอเข้าร่วมศึกครั้งใหม่นี้ และอย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวเชียวล่ะ เพราะท่านอาจจะพลาดของดีไปตลอดกาลนะ นักรบคลั่งหญิง ผู้เกิดมาในตระกูลนักรบ เติบโตมาขึ้นพร้อมความชื่นชมในศิษย์พี่ แต่เมื่อสงครามประทุขึ้น เขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และยังไม่ทันได้โศกเศร้ากับการสูญเสียพ่อแม่ของเธอก็พยายามบังคับให้เขาแต่งงาน เธอพยายามปฏิเสธ แต่โชคร้ายก็มาเยือนอีกครั้งข้าศึกศัตรูบุกเข้าบ้านของเธอทำให้เธอต้องจับอาวุธขึ้นสู้อีกครั้ง พร้อมหลบหนีไปกับครอบครัว ระหว่างทาง เธอได้พบกับอสูรแขนเดียว จากคนแปลกหน้า ที่ไม่นานก็กลายเป็นสหายร่วมรบกัน ทั้งสองฝึกฝน และเอาชีวิตรอดร่วมกัน จนกระทั่งวันหนึ่งเขากลับหายตัวไปอีกครั้ง เมื่อทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้ง เขานั้นเต็มไปด้วยความโกรธเพราะเชื่อว่าเธอมีใจให้แก่เขา เธอเลยไม่ตอบ และเลือกที่จะเงียบ ตั้งแต่นั้นมาไม่ได้ตอบคำถามของโชคชะตาด้วยคำพูดอีกต่อไป แต่ใช้พลังที่ไม่มีใครต้านทานได้ ในการบังคับโชคชะตาของเธอ เอาล่ะ พักเรื่องราวดราม่าเอาไว้ก่อน ได้เวลาสำหรับช่วงที่เหล่าจอมยุทธสายบูรอคอยกันแล้ว นักรบคลั่งหญิง นั้นเหมือนกับนักรบคลั่งชาย ผู้เป็นนักรบสาย damage กายภาพ ที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิด ทุกการโจมตีของเธอหนักแน่น และสะใจสุดๆ ตัวเธอนั้นโดดเด่นเรื่องการโจมตี critical ที่แรงเวอร์ และการเก็บเกจค่าฮึกเหิมได้ไวแบบสุดๆ อีกทั้งยังสามารถทำคอมโบได้อย่างลื่นไหล เล่นง่าย สนุกไม่ซ้ำอาชีพอื่นๆ ที่แม้จะเป็นจอมยุทธมือใหม่ ขอเพียงแค่ไม่กี่วัน ก็กดคอมโบได้ราวกับเซียนแล้ว สไตล์การต่อสู้ของเธอคือสายลุยเดี่ยว ที่หากสามารถ 1 vs 1 เมื่อไหร่บอกเลยว่าชนะแบบ auto ทันที สกิลของเธอออกแบบมาเพื่อสร้าง damage ได้อย่างต่อเนื่อง จนศัตรูไม่มีแม้แต่โอกาสหายใจ ไปดูสกิลของเธอกันเถอะ ดุร้าย กระโดด พุ่งเข้าใส่ศัตรูด้วยความเร็วดั่งสายฟ้า สร้าง damage พร้อมเพิ่มเกจค่าฮึกเหิมเหมาะใช้เปิดเกมสุดๆ รุ่งเรือง โจมตี หรือนกยูงทอง สร้าง damage ธาตุแสง บวกเพิ่มเกจค่าฮึกเหิม เมื่อเกจค่าฮึกเหิมเต็มแล้ว จึงปล่อยสกิล ชัดเจน ฟัน หรืออิงเจ้า สังหาร เพื่อปล่อยท่าไม้ตายที่สร้าง damage รุนแรงสุดๆ แบบไม่ให้ศัตรูได้ตั้งตัวเลย และในส่วนของสกิลติดตัวที่ต้องมี เจียวตวน กล้าหาญหลีหลี่ อัปมงคล ตะกละ กลืน สกิลเหล่านี้ช่วยเพิ่ม damage และเก็บค่าฮึกเหิมได้ไวขึ้น พร้อมกับช่วยให้คอมโบต่อเนื่องลื่นไหล และเร็วแบบสุดๆ เปิดด้วยสกิลดุร้าย กระโดด เพื่อเข้าประชิดศัตรู กดใช้งานสกิล มังกรเทียน กำเนิดเพื่อป้องกันผลจากสถานะ เพิ่มพลังป้องกัน และฟื้นฟู HP เมื่อเกจค่าฮึกเหิมเต็มแล้ว สกิลชัดเจน ฟัน จะทำงานทันที แล้วจึงปิดท้ายด้วยท่าไม้ตาย เลเวล100อย่างจริงกัน สังหาร เพื่อโค่นล้มศัตรูของท่านในดาบเดียว เธอนั้นช่างแตกต่าง และไม่เหมือนใครจริง ๆ นักรบคลั่งหญิง ที่ทั้งกล้าหาญบุกตะลุยราวกับพายุโจมตีแรงทุกคอมโบ แล้วจะไม่ให้พวกเราตื่นเต้นกับการมาของเธอได้ยังไงกันล่ะ หากนางนั้นเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของท่าน ก็อย่าพลาดโอกาสที่จะเลือกนักรบคลั่งหญิงในอัปเดตใหม่เตรียมฝึกไว้ล่วงหน้าเลย เพราะจอมยุทธทุกท่านก็กำลังนับถอยหลัง รอวันที่ศิษย์พี่ร่วมสำนักของเธอจะกลับมาเช่นกัน และถ้าอยากให้อาอูมีแรงอัปโหลดคลิปอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ